สุขสบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าอยู่ไทยอยู่ลาวต่างประเทศเด้อพ่อพ่อกับซ่องน้องอาเนยอีกเด้อพี่น้อง แม่น้องอาเนยฮดสวนให้แม่ใหญ่จื้นพี่น้องเอ้ย ออกมานากับน้องมานี่ ก่อนหนึ่งก็ฮดบักพริกก่อนฮดสวนเนาะ <coughs> กำลังจ่อดอกพี่น้อง งามหลายตัวสิบ่อยากเป็นหันหมากบ่ <laughs> เอาขี้ไก่มาใส่งามงาม งามแท้งามว่า มะฮุ่งก็เริ่มใหญ่ ลมก็หนาวหนาวถึกน้ำเย็นเย็น ต้นมะพริกมันดูมีแต่ต้นใหญ่ๆงามๆพี่น้อง เป็นหมากนำแล้วก็มีเนาะ มะพริกที่แม่อันนี้ปลูกนะก็ใหญ่แล้วปะลุงบ่รู้พริกอันสามเดือนนำด้วยผู้ผู้ มีแต่ต้นใหญ่ๆเนาะ หดสวนแล้วก็ซอกมันเจ้าเสือพร้อม เพิ่นนอนอยู่เทิงเทียงพี่น้องเว้ย แล้วเอามาให้มานาพี่น้องเอ้ย ปลูกพังพอดีอยู่ได้กินนี่แหละ อืม สายผับ เนี่ยต้นพริกสามเดือนน่ะปะลุงความใหญ่ไวมันดูป้าโธ่ แม่จื่นเขาเบียดเขามาปลูกหาหกโกกหั้นนะ ต้นนี้สามโกกสี่โกกเนาะ ทางหลังน่ะก็มี แต่มันหักนำแล้วก็มี สายยางเกี่ยวใส่ โพดโพพู้นนะโธ่เป็นหมากแล้วพุ่นน่ะ อันนี้พริกอันนี้ก็เป็นหมากแล้วปะลุงมาดูป๊าดโธ่ รสจัดรสแซ่บเลยเนาะบักพริกพื้นบ้านเนาะบักพริกอันงันพี่น้องเอ้ย เอิ้นบักพริกพื้นบ้านเด้ออันพริกงันเฮาเนาะ ขายกับกิโลแพง ตอนนี้ก็ได้ ผู้ใดปลูกเป็นหมากก่อนกับผู้นั้นได้เงินแล้ว อันนี้ก็พอได้กินนี่แหละหักถิ่มบ่แล้ว ว้าว อย่างนั้นมีให้ไก่เนาะ พาปลาลุงมาเลาะบังแหน่แดงปลาสนีเนาะ อืม แหน่แดงเพิ่นเอาให้ไก่กินพี่น้อง อันนี้เป็ดน้อยใหญ่แล้วพุ่นเนาะ อืมกำลังเริ่มใหญ่เนาะเพิ่นเกลือพี่น้องมึงดู มองแหน่แดงเพิ่น นั่นมากก็จะเป็นผักเทียมเนาะพี่น้อง ผักบงผักเบ่งเพิ่นแหละเพิ่นกระปาดให้ไก่เพิ่นกินนำเนาะพอได้เสริม กับอาหัวอาหารเนาะ เบิ่งสิพาไปลงมาส่องเบิ่ง นั่นไข่ ไข่ก็เริ่มมีแล้วมีแต่หน่วยใหญ่ๆปะลุงเอ้ย อือหือ ป้าตัวมันลมพัดหรือยังอันนี้เนาะ ตัวนี้มันแห้งแล้วตัวนี้ โอ้ย จะได้กู้มันให้ป้าสนีแหละพี่น้อง ตัวนี้มันแห้งแล้วตัวนี้ สามสี่แดดแล้วตัวนี้เนาะเมื่อวานนี่เก็บบ่เบิด เพิ่นก็ไปกลนมันกูมือกูมือไปก็แม่ใหญ่จืดแม่ใหญ่จ่อยพี่น้องเอ้ย นี่อันเนยก็จะ ไปซอยเพิ่นนี่แหละเฮ็ดอันเนยแหละนั่นน่ะ ยากเจ้าเสือนี่แหละทำบ่ปีหน้าพุ่นเนาะ <coughs> ที่น่ะบ่อึดดอกพี่น้องเอ้ย หลายโพด ทางหน้าหญ้าอันเนยพออันเนยก็หลายที่นะ แต่ว่าอันปัญหาตัวถึงเงินเบิกเขาเจ้านี่ บ่มีเงินบ่มีทุนเบิกพี่น้องเอ้ยทุนบ่หลายเนาะ เบิกเขาเจ้าก็เอาแพงได้ ว่าน้ำเมืองน้ำมันก็แพงปีนี้เนาะอิหยังก็แพงพี่น้องเอ้ย ของแพง เอ้ยเอ้ย เจ้าเสือเอ้ยออกมาหน้าอีกคือเก่าปะลุงสบายดีปะลุงก่อนเลยลูก สบายดี เจ้า เจ้า สบายดีครับวันนี้มาดู พี่มาสบายดีครับปะลุงก่อน สวัสดีครับ เจ้าเสือปัดเทียงมาลูกบ่ เสือน้อย เสือน้อยจะหอดสิบเดือนแล้วเด้อปะลุงเด้อวันที่เจ็ดเนี่ยก็สิบเดือนเต็มเนาะ อีกสองเดือนกับปีหนึ่งไวบ่ปะลุง ไวบ่ไวบ่ เสือน้อยใหญ่ไปอีกปีหนึ่งแล้ว แป๊บเดียวคือว่า อย่าเล่นลูกอย่าเล่นแม่พลอยนะมาลูกมา เอาลูกอันนี้อ่ะต่อน้ำจัน แน่แน่แน่ ตาเหลือมาบเหลือมาบปะลุงเอ้ย ถูจ้าให้ปะลุงเมืองดูลูก ถูจ้าให้ปะลุงเมืองดู ถูจ้า เสือน้อย ออกมาหน้าก็เจ้าเสือสองคนอีกแล้วมันพี่น้อง หดเตาเก็บถ่านมันหมุนแทนนะเนาะเก็บใส่กระสอบ ลวดเตาพี่น้องเอ้ยปิดแล้วเตากันเลย พี่หนาคือสบายอยู่ดอก เสือหน่อยอย่างได้นี่เนาะ ไปเอาไปกลนมันน้ำโลแลพี่หนานะลูก เอาไปสวนมันน้ำโลแลนี่ ไปนั่งขี้ดินหมดแล้วไปนั่งขี้ดินอยู่แล้วนะลูกเนาะโอ้บักหลาน บักหลาคนหูนี่นะ มามัมให้ปลาลุงมึงดู มามัมให้ปลาลุงมึงดูลูก อ่ะมามัมให้ปลาลุงมึงดู มามัมให้ปลาลุงมึงมามัมอืมเก่ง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  ขากระถือไปตึมตึม ใส่ถุงเท้าคนละเบื้อง <laughs> มันนาดีปะลุงเลยเลยจับผาดมาใส่เลยนะอุ่นหน้านา หน้าหนาหนาหนาบักหลาหนาว เอ้ยเนยบ่อยู่บ่มีหมู่เล่นแล้ว เอ้ยเนยบ้านบ่ หึเอ้ยเนยไปใส่ เอ้ยเนยไปใส่ เนยเอาน้องเนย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 เอ้ยเอาเจ้าเสือแน่เนยเอาเจ้าเสือแน่ เอ้ยเนยอาจารย์เสือหน่อยนะเอ้ยเนย อาจารย์เสือคนหล่อแน่ <laughs> ลุกนั่ง อืม อืมอืม อืม เสือนั่นก็อุ่นอุ่นอืม เว้ยเว้ยเว้ยกิ๊ก กิ๊กกิ๊กกิ๊ก เอิ้นแม่นะเป็นแม่ เวลาเพิ่นหายอยากไปนะเอิ้นอยู่พี่น้องแม่นะถ้านั่งแบบนี้บ่เอิ้นดอกนี่ เจ้าเสือเอ้ย เจ้าเสือ เจ้าเสือเอ้ย <laughs> เจ้าเสือ เจ้าเสือ บอกปะลุงนะแม่ จะให้จะเอินจะถึงเงินครบรอบหนึ่งปีแล้วเด้อวันนี้ จะเสือเขาเค้กหนึ่งก้อนในเด้อ จะเสือเขาเค้กหนึ่งก้อนในเด้อปะลุงวันนี้ บักหลาสิได้ปีหนึ่งแล้วได้วันนี้ แป๊บแป๊บนะปะลุงเนาะแม่น้องเนยก็นับมื้อนับวันแบบมันจะให้เพิ่นไวๆแล้วนะ แบบเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เออก็สบายแน่เนาะ ตะกี้ยังว่าเดือนหนึ่งสองเดือนหายเก่งขนาดเลยแบบว่าโอ้ยพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็แบบโอเคนะ โอเคแบบดื้อซนเดี๋ยวนี้ต้องนำต้องเบิ่ง จับนั่นจับนี่ ซนดื้ออยากลงแต่ตารางข้านบ่กันใดผม ลงไปสิบ่ค้าฮักปางงางซะบ่ ความดื้อ ความดื้อของเจ้า น่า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 ความดื้อของเจ้านะนะลูก โอ้บักหลานี่นะอาจารย์อาจิว อาจารย์เอ้ยไปจับไม้ให้ปะลุงมึงดู ไปจับคอกหมูไอคิวผมพญาเห็ดคอกหมูให้คิวตะกี้เนาะ นี่ก็เจ้าเสือน้อยแล้วจับอันนี้จับยืน นั่งลูกหืม อันยังเฮ้ยอาจารย์เอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งนั่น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  อันนั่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 น บางทีแม่กับลูกอยู่เที่ยงอะเสียงดังดังพี่น้องเอ้ย กะกี้กะกี้ใส่กัน น่าน่าน่า น่า น่าน่าน่ายืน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 ให้ปะลูกมึงดู ยืนดูลูก จับยืนจับยืน จับยืนไว้ ปะปะ <laughs> ปะปะ ไปเด้อ เขียวสองเหลี่ยมทั้งลุมนะ อะไรได้อพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อผักเบิงผักส้มคลิปต่อไปเด้อ สบายดีปะลุงทุกท่านอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสมองสุบอนเด้อให้กำลังใจตลอดมาเนาะ บายบาย บายบายทาวิกใส่ผมเพิ่นต้นเปียกมันหยอด บายบาย บายบายลูกบาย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 ปะลุงกันบายบาย เนี่ยเบิ่งในจะไปเนี่ยเบิ่งหมวกนะบายบายเพิ่นเบิ่งตุ๊กตาในหมวกพี่น้องเบิ่งการ์ตูน ไปเลยปะลุงไปแล้ว โอ้ดื้อนะไปเลยพอ โอ้โหโอ้โหไวคือยัง โอ้